ฮะ ว่าไงแบบ <laughs> ฮะมามี่ก็ตำส้มตำไปด้วยไงลูก เอา ไม่ต้องหันไปดูนะเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะรู้ป่ะ
หรือแม่แม่ก็ตัดไม่
What's everybody?
ได้อะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวแม่เอากะลาครอบนะ
I
ผมแค่แค่ตามที่แม่เหมือนกับแค่คัดนิดนึงอะครับ
love everybody.
อ๋อ ตัดนิดนึงข้างหน้าใช่ไหมอ่าได้ได้ได้
ไม่ต้องตัดไปเยอะเลย ตัดตรงข้างๆออกไปหมดเลย ตัดตรง
อืม
Go.
อย่า
Huh?
เดี๋ยวหัวทิ่มลงมานะ ไม่ได้นะ เสียงดี ฮะ
Hey.
ฮะตื่นแล้วเหรอคะ ตื่นแล้วเหรอคะ
Yeah.
เลยคุณแม่ไปทำธุระมาแล้วก็เลยไปส่งพี่นินาที่โรงเรียนค่ะ
Uh,
กลับมาถึงบ้านตื่นแล้วล่ะ
Mommy.
ตื่นแล้วล่ะคะทำไมนอนแป๊บเดียวเองอะเลยฮะอ้าว no ลงมาทางนี้ลูก หัวท่าน no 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 no
Go down here.
no that's dangerous.
Okay.
Okay, that's why you cannot go to sister house.
Okay.
<laughs> อ่ะ you have mommy. อึ๊บอึ๊บ okay.
Uh.
Uh, we hold this cup and then mommy hold the, the key and then mommy open the door, okay? Good job. Okay. ท่านครับ Smile. หล่อจังเลย <laughs> ใครหล่อครับ หล่อไหมครับ บอกหล่อครับ หล่อครับ <laughs> โอเคครับ ไป รอแม่หน้าบ้านหนูเดี๋ยวแม่เอาน้องไปนะ ย่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
Martin, get the obvious begin.
Yummy.
Strong.
Yeah. Mm, yummy. อืม คิด อะไรไม่ออกก็สปาเกต
What's your blue?
ตี้เนี่ยค่ะ
I eat one of the white.
Yeah. อืม
Wait, I have to get it all up. Then I'll eat a big bite.
อ๋อ อุ้ย
เขาแล้วครับ
อ้าม เก่งจังเลย
This big.
ตัดน้องหน่อยนะเนาะตัดน้องหน่อยนะลูกเนาะโอเค เปลี่ยนทรงบ้างเนาะ พาน้องไปตัดด้วย
ไปร้านเหรอคะ
อืม
หรือแม่แม่ก็ตัดที่
What's everybody?
ไม่ใช่เหรอครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่เอากะลาครอบนะ
I
แค่แค่การที่แม่เหมือนกับแค่คัดนิดนึงครับ
love.
อ๋อตัดนิดนึงข้างหน้าใช่ไหมอ่าได้ได้ได้
ไม่ต้องตัดไปเยอะเลยตัดตรงข้างๆออกไปหมดเลยตัดตรงนี้ไปออกไปหมดเลย
แต่อย่างเงี้ยหน้าเขาไม่ชอบหน้าเขาอย่างเงี้ยหน้าเขาหล่อแบบเนี้ยเขาหล่อแบบหล่อหวานหวานหล่อด้วยหวานด้วยอย่างเงี้ย
ไม่อยากให้เท่ๆอ่ะไม่ใช่หล่อ
อ๋ออยากให้โอ้นั่นก็คำใหญ่เลย
อยากให้เท่ไม่ใช่น่ารัก ก็เพราะพอเป็นหัวอย่างนั้นปั๊บจอมาเขาก็จะมา define ไงเขาก็จะดูเท่
เหรอ
อืม
<laughs> แล้วหนูแล้วหนูหนูตัดไหมคะหนูตัดหน้าม้าไปแล้วนี่ไง ตัด หน้าม้าหนึ่งฮะ
I ate a more big bite
อื
than you.
มอืมมม ม
I ate the biggest
มมมมม
bite.
อืม อยากกินส้มตำก็อยากลูกก็ต้องเลี้ยงฮะ ว่าไงลูก <laughs> ฮะมามี่ก็ตำส้มตำไปด้วยไงลูก เอา ไม่ต้องหันไปดูนะเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าตานะรู้ป่ะ <laughs>
Battle.
Yeah
Yeah.
โอ้ <laughs> ยิ้มเก่งฮะ หัวหน้ายิ้มเก่งอะลูก อืม สวัสดีค่ะ วันนี้ชมกันไปเพลินๆนะคะ รวบรวมคลิปความฮาของบ้านเราค่ะ แม่ผึ้งก็หิวส้มตำค่ะ ส้มตำทุกวันจริงๆอืมเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานกับเส้นสปาเกตตี้ที่เหลือค่ะ จะบอกว่าเออมันก็เข้ากันดีนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบเลยค่ะ ถามว่าเหลือไหม <laughs> เรียบร้อยค่ะ ไม่เหลือค่ะ หมดเกลี้ยง อืมรักเหมือนกันเลยเนี่ย เฮ้ยตุ้ง จึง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  ผ่านไปอีกวันค่ะท่านผู้ชมก็อาศัยช่วงน้องปันสุขหลับนะคะ แม่ผึ้งก็ได้ทำกับข้าวเอาไว้รอพี่ๆกลับมาจากโรงเรียนค่ะ มื้อเย็นของเราวันนี้ก็จะเป็น สารอาหารครบถ้วนอีกเช่นเคยนะคะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีค่ะ จะได้แข็งแรงมีภูมิคุ้มกันนะคะ Oh, don't push too hard, okay? <laughs> จ้าจ้า See, she stand up, she stand up. All right. เฮ้ยตุ้ง จ้าจ้าจ้าสอนน้องพูดสิลูก What I have teach her how to talk ลูก
Um, I wanna.
จ้า Not that one.
Cha-cha.
Yeah จ้าจ้าขอแม่จ๋า
What is that?
แม่จ๋า
Cha-cha. Oh,
แม่จ๋า
Cha-cha.
แม่จ๋า
What?
แม่จ๋าจ้าจ๋าจ้า อุ้ย she stand up so long now.
กุ้ง ครับผม
ยำยำช้างน้อย
ยำยำสังนะครับครับ I remember that.
ขอโทษครับไปเลยบอดครับ
คุณคุณครับ
แม่อาบน้ำทาครีมให้เขาเสร็จแล้วนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะใส่เสื้อผ้าเองค่ะ <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก <laughs> นี่นะมาดูดิ
No, not that your hair.
แม่ก็ไม่ได้อยากขำอ่ะ
Good. What do you mean? I think that's the wrong side, baby. You put it in right, <laughs> yeah, but I think that's the wrong side.
แม่เห็นมันนั่ง นั่งอยู่บนที่นอนแม่มองเข้าไปแม่ก็
That's the wrong side, baby.
เฮ้ยเมื่อวานเขาก็ใส่ถุงนะ แต่ว่าวันนี้ ใส่ผิด
I don't think this is how you put it on. You put it on the other way. Okay, you put it the arm in right. Good job, but baby, I don't think
โอ้ย
did that fit you right? How'd you put your head in there?
ตัดผมไหมลูกฮะอันนั้น cut your hair
ไม่ตัดผมไม่ใช่เหรอ Come here, see you put it in the bottom. Come here, put your head in. See you put your head in the bottom.
โอ้น้องตื่นแล้วโอเค nice โอเค
Put on my myself.
Nice โหยยืดซะจนคอยืดหมดเลยอะหนูก็เอาเอาคอไปไว้ตรงเอวอะลูกฮะคะอ่ะอ่ะ <laughs> กินไก่เหรอไหนยิ้มใหม่สิคะยิ้มใหม่สิยิ้มยังไงไหนกินไก่ยิ้มยังไงคะปันสุกยิ้มไงลูกแอะเมื่อกี้ยิ้มไงคะยิ้มไงกินไก่ยิ้มไงอ้าวบังอ่ะฮะกินไก่ยิ้มไงคะเดี๋ยวให้น้องก่อนดูน้องยิ้มก่อนลูกดูน้องยิ้มก่อนยิ้มไงคะยิ้มไงคะ เย้ ไหนขออีกที ขออีกที ขออีกที ขอยิ้มหวานอีกที ขอยิ้มหวานอีกที
ทำก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะท่านผู้ชม ตุ๋นไก่ซะจนนุ่มเปื่อยเลยนะคะ จะบอกว่าน้ำซุปหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวชมตัวอย่างคลิปต่อไปนะคะ ก่อนที่จะพาสองหนุ่มไปแปลงร่างค่ะ แล้วติดตามคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ